หมอเณรเดือดนำโฉนดที่ดินพร้อมแผนที่แสดงขอบเขตโร่ขึ้นโรงพักแจ้งความช่างรังวัดที่ดินเจ้าของที่ข้างเคียงร่วมกันบุกรุกและ 157 วันที่ 28 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายชัยรัตน์ นนทชัยหรือหมอเณรหมอยาสมุนไพรชื่อดังเมืองกาญจนบุรีว่าที่ดินของตนที่มีอยู่เกือบ100ไร่ถูกเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงนำช่างมารังวัดรุกกินที่ดินของตนเข้าไปกว้างประมาณ5เมตรยาวประมาณ600เมตรโดยจะเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาเพื่อดำเนินคดีต่อเจ้าของแปลงที่ดินและช่างรังวัดในข้อหาร่วมกันบุกรุกและมาตรา 157 ต่อช่างรังวัดอีก1คดีหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปพบกับนายชัยรัตน์หรือหมอเณรที่สวนสมุนไพรเลขที่ 36 หมู่ที่ 10 ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีไปถึงพบนายชัยรัตน์พร้อมคนงานรออยู่ภายในสำนักงานจากนั้นนายชัยรัตน์จึงได้นำพาไปตรวจสอบเสาปักหลักเขตที่ดินแปลงของนายชัยรัตน์ที่อยู่ท้ายหลังสวนสมุนไพรของโฉนดที่ดินนส.4 จเลขที่ 4762 โดยนายชัยรัตน์ได้ให้คนงานใช้ตลับเมตรมาวัดความยาวและกว้างตั้งแต่เสาปักเขตตลอดแนวที่ถูกรุกที่ดินยาวไปจนถึงด้านหน้าสวนสมุนไพรที่ติดกับถนนสายหลักโดยพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนั้นนายชัยรัตน์แจ้งให้ทราบว่ายาวประมาณ600เมตรส่วนความกว้างนั้นลดหลั่นกันไปบางช่วงกว้าง6เมตรบางช่วงกว้าง5เมตรส่วนบริเวณด้านหน้ากว้างถึง 10.50 เมตรหากคำนวณออกมาแล้วคาดว่าพื้นที่ที่ถูกบุกรุกน่าจะประมาณเกือบ2ไร่ทั้งนี้นายชัยรัตน์นนทชัยหรือหมอเณรหมอสมุนไพรชื่อดังเล่าว่าที่ดินของตนมีอยู่เกือบ100ไร่มีโฉนดอยู่3ใบเมื่อก่อนจังหวัดกาญจนบุรีจะกันที่ดินแปลงที่อยู่ติดกันเอาไว้เป็นแนวกันไฟและสามารถให้ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางขนสินค้าทางการเกษตรได้โดยเป็นเหมือนกันทั้งจังหวัดโดยตนได้ตกลงกันแนวกันไฟกับเจ้าของที่ดินที่อยู่กันคนละครึ่งโดยมีเสาหินปักอยู่ตรงกลางเพื่อให้รู้ว่าที่ดินของแต่ละคนอยู่แนวเขตใดซึ่งที่ดินของตนที่กันเอาไว้เป็นแนวกันไฟอยู่ทางด้านตะวันตกในโฉนดเลขที่ 4762 รถที่เข้ามาบรรทุกอ้อยสามารถวิ่งสวนทางกันได้ซึ่งสมัยนั้นก็ได้ตกลงกันแล้วโดยไม่มีปัญหาอะไรแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาช่างรังวัดได้นำหลักหินมาปักรุกเข้าในแปลงที่ดินบริเวณกันเป็นแนวป้องกันไฟฝั่งที่ดินของตนทั้งหมดซึ่งตนก็ได้คัดค้านไปแล้วแต่ช่างรังวัดไม่ยอมรับฟังอีกทั้งยังบอกว่าเป็นที่ครอบครองปรปักษ์เคยรังวัดมาแล้วตั้งแต่ปี 2553 ทั้งๆที่ตนครอบครองที่ดินแปลงดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2543 และไม่เคยไปไหนเลยที่สำคัญตนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเมื่อปี 2553 นั้นมารังวัดกันตอนไหนซึ่งจากการสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้กฎหมายทราบว่าการครอบครองที่ดินปรปักษ์นั้นจะต้องได้รับคำสั่งจากศาลเท่านั้นเช่นที่ดินของวัดสวนแก้วที่มีคนขายให้กับพระพยอมแต่ต่อมาเจ้าของที่ดินตัวจริงกลับมาจากต่างประเทศมารู้ความจริงเข้าจึงดำเนินการฟ้องร้องเพื่อขอที่ดินคืนสุดท้ายพระพยอมต้องแพ้คดีและในวันที่มีการพูดคุยอธิบายข้อเท็จจริงให้ช่างรังวัดฟังแต่ช่างรังวัดที่ดินก็ไม่ยอมฟังโดยอ้างทำตามข้อกฎหมายแถมยังบอกกับตนว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกันและขอให้ตนทำหน้าที่ชี้เขตที่ดินของตนเท่านั้นก็พอเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องตนจึงจำเป็นต้องเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าของแปลงที่ดินและช่างรังวัดในข้อหาร่วมกันบุกรุกและข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือ 157 ต่อเจ้าหน้าที่รังวัดรายดังกล่าวด้วยหลังจากนี้ก็ขอให้ไปสู้กันในชั้นศาลต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดเมื่อเวลา 15:30 น.ที่ผ่านมานายชัยรัตน์นนทชัยหรือหมอเณรหมอสมุนไพรชื่อดังอายุ 64 ปีได้หอบเอกสารหลักฐานเช่นภาพถ่ายของเขตแปลงที่ดิน รวมทั้งโฉนดที่ดินและแบบแปลนร่องรอยเส้นทางที่แบ่งเพื่อเอาไว้เป็นแนวป้องกันไฟที่ถูกบุกรุกไปมอบให้กับร้อยตำรวจโทธีรพงศ์สืบเรืองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาแล้ว
การบุกรุกที่ครับ เจ้าหน้าที่รัฐ ละเว้นบัตรหน้าที่ ละเลย157แล้วก็ ร่วมกันบุกรุกนะครับกับที่ข้างเคียงนะ จะแจ้งข้อหานี้2ข้อหา
มีใครบ้างครับเนี่ย
ที่ข้างเคียงผมไม่ทราบชื่อชัดเจนนะ แต่ว่าจะแจ้งตำรวจเขาจะมีหลักฐานอยู่ในนี้แต่ว่าไม่รู้จะเป็นคือใครตัวจริง แต่ว่าคือนายเจ้าหน้าที่ช่างรังวัดอำเภอบ่อพลอยที่ดินนะ ข้อหาละเว้นบัตรหน้าที่157คือกรณีที่ผมเป็นชุนที่แนวเขตแล้วเขาไม่ฟังเขาก็ปักหลักหินกันเลยโดยที่ผมบอกว่าเข้ามาในที่ผมเยอะ เขาก็ไม่ฟัง เขาบอกคุณมีหน้าที่ชี้ที่เขตของคุณอันนี้มันที่ของคนนี้ไม่ใช่ที่คุณเขารังวัดที่ของคนนี้เขาว่าอย่างนั้น ผมก็เลยคุยกันคนละภาษาก็เลยต้องมาแจ้งความเลย